สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ ชอบสะสมในพระหล่อโบราณนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมี พระมานำเสนอนะครับหลักการพิจารณา 5 ข้อก็แนะนำไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับเป็นพระชุดของหลวงพ่อโตยโสธโรนะครับแห่งวัดบ้านกล้วยนะจังหวัดโคราช นะครับพระเนี่ยเป็น พระพิมพ์พระอุปคุตนะครับกรรมวิธีในการสร้างเนี่ยเป็นการหล่อแบบประกบนะครับสังเกตพิจารณานะครับจะเห็น ร่องรอยการประกบแบบ ด้านข้าง นะครับ ประกบเสร็จแล้ว ประกบแบบเสร็จแล้วเนี่ยช่างจะดำเนินการ ต่อชนวนนะครับ ในการเท นะในการเท พระนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าแบบดินไทยนะครับเข้าแบบดินไทย เสร็จแล้วก็ดำเนินการ อุ่นแบบนะครับอุ่นแบบแล้วก็สำลอกหุ่นเทียนนะหุ่นเทียน และ เทโลหะนะครับลงไปก็จะได้เป็นชิ้นงานนะครับเป็น พระพิมพ์นะอุปคุตออกมานะครับมาดูธรรมชาติในการพิจารณาพระหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ยเมื่อเราหยิบขึ้นมาเนี่ยส่องแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นขี้เบ้านะครับพวกขี้เบ้าดินไทยในร่อง ตามซอกต่างๆเนี่ยนะครับใน หลักการเรียกเราจะเรียกว่าคาร์บอนนะครับ ปรากฏร่องรอยของเม็ดเนื้อเกินนะครับเม็ดเนื้อเกินในพระหล่อเนี่ยคือเป็นหลักพิจารณาสำคัญนะครับในการพิจารณาพระหล่อโบราณ นะครับเส้น สลากนะครับเส้นแตกพวกนี้ เกิดจากการช่างเนี่ย อุ่นแบบนะครับ ขี้เบ้าเนี่ยนานเกินนะครับเมื่อ แบบดินในมันก็จะเกิดการร้าวนะครับเมื่อเทโลหะเข้าไปเนี่ยก็จะเกิดร่องรอยนะเป็นเส้นสลากพวกนี้นะครับ นะในพระหล่อโบราณเนี่ยผิวจะไม่เรียบตึงนะครับเราดูนะครับจะมีร่อง ตกแบบตกทรายพวกนี้นะครับ จะเป็นเม็ด ร่องรอยของดินเบ้านะครับสีดำ นะเมื่อเราขยายดูเนี่ยเราก็จะเห็น ร่องรอยของการ ผสม นะพวก ประหลอดนะครับและ สังกะสีนะครับทำให้โลหะพวกนี้ขึ้นพลายนะครับเป็นพลายเงินนะครับนะด้วยระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะ ทำให้ สนิมออกไซด์เนี่ยกัดกร่อนนะครับพวกโลหะนะครับทำให้เป็น ตามดนะเล็กๆนะครับตามดเล็กๆนะปรากฏร่องรอยกัน <coughs> อุดนะครับ อุดกลิ่งนะครับด้านหลัง ไอ ตัวอุดเนี่ยก็เป็นตัวช่อชนวนนะครับช่างก็จะแต่งแล้วนำมาอุดนะครับมาดู นะมี พวก สนิมโลหะนะครับสนิมโลหะสีแดงๆพวกนี้นะครับนะก็คือเป็น ตะกุ้งนะครับบางคนเรียกตะกุ้ง บางคนเรียกสานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเรียกออกไซด์ของโลหะพระหล่อนะครับ ถ้าเราเจอพิจารณา ตามแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับเป็นพระดูง่าย ดู นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับเหมือนกันนะวันนะเนื้อเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองอมเขียว นะครับ นะปรากฏพวกเนี่ยเนื้อเกินนะครับเหมือนกันนะครับพวกสาแดง ร่องรอย การแต่งตะไบนะครับการแต่งตะไบ นะครับด้านล่างเนี่ย พระชุดนี้จะเป็น เลขหนึ่งนะครับแล้วมีขีดบางคนเรียกยันโอมนะครับ บางคนเรียกตัวแบ่งแห่งสามภูมินะสามภูมิพระชุดนี้มีการสร้างจำนวน2ครั้งนะครับของหลวงพ่อโตเนี่ย ถ้าเป็นพระชุดแรกเนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นพิมพ์แบบนี้ นะในคราวที่ท่านสร้างอีกคราวหนึ่งก็ ใน คุยกับพี่ๆผู้อาวุโสก็จะบอกว่ามีอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นพระชุดนี้นะครับปี 2110 เป็นพระปี 2110 แต่หลัก การกรรมวิธีในการสร้างนี่ก็เหมือนกันนะครับประกบแบบนะครับ ต่อชนวนนะครับต่อชนวน นะครับต่อชนวน แล้วก็สำลอกออกแล้วก็เทโลหะเข้าไปนะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ หลักการพิจารณาเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยประกบด้านข้างเม็ดบอน นะครับขี้เบ้า ดินไทยในซอก สีดำพวกนี้นะครับ การ <coughs> อุดนะครับการอุดชนวนนะครับใช้ช่อชนวนเนี่ยมาอุด ปิดตรงบริเวณกิ่งนะครับดูขี้เบ้านะครับ มองเห็นขี้เบ้าเนื้อวันนะเหลืองอมเขียว นะครับ นะถ้าเรา สงสัยว่าของที่เรามีอยู่เนี่ยหรือว่าที่เราถือครองเป็นปีไหนสังเกตดูที่หน้านะครับ ดูนะครับดูที่หน้านะขนาดนะขององค์พระเนี่ยจะ ล้ำเหลื่อมกันนิดหนึ่งนะครับเราต้อง เห็นตัวจริงสักครั้งหนึ่งนะครับก็ จะได้ เปรียบเทียบเห็นความแตกต่างระหว่างใบหน้าและขนาด น้ำหนักขององค์พระได้ นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และติดตามช่องใต้เงาพระจันทร์ขอบคุณมากครับ